สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์ม จากจังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศตอนเช้าๆก่อนที่เราจะทำความสะอาดนะครับ อาจจะดูรกไปหน่อย เพราะเราให้กฐินทั้งต้น มีพี่ๆน้องๆทาง เฟซบุ๊ก ได้คอมเมนต์มาถามนะครับว่าทางชีลองฟาร์มหรือว่าทางกลุ่มคนเลี้ยงแพะนั้น การเลี้ยงแพะเลี้ยงแพะแบบติดดินได้ไหม ให้เขานอนกับพื้นนอนกับดินได้ไหม อย่างที่เห็นแล้วครับ นอนได้ครับ เลี้ยงได้ครับ เลี้ยงกับพื้นกับดินได้เลย อย่างเช่นชีลองฟาร์มเลี้ยงนะครับ
ตัวใด
ยำไปกับกับ
ใจหายหมดเลยโอ้เจ็บตานั่นน่ะ
หยอดตาวันเนี่ย
อืม
เออ ให้ภาพมันบรรยายอยู่
หายใจหมดเลยนะคะ
โอ้ยมันบ่มัก
โอ้ยผุละตำรุดลูกมันผุละเด็กน้อยเข้าไปกินนี่หลีด้วยนั่นนะเห็นปะ
ต่อไปมัน
อืม มันสำคัญไอ้แฝดสามนะมันเข้าไปกวนแพะหน่อย ขนาดเฮ็ดช่องไว้ให้มันเข้าไปซะเนี่ยแพะน้อยไม่ได้ตีอ้อมขึ้นไปละ กวดให้ง่ายอีกแล้วอ๋อไรแพะน้อยมาเจ็บเจ็บตา ขี้ฝุ่นเข้าตา
ฟาร์มแพะของเราก็เป็น ฟาร์มแพะเนื้อครับ เป็นแพะพันธุ์ลูกผสม ลูกผสมบอ ผสมแองโกครับ ผสมมาหลายสายพันธุ์ก็ประมาณนี้นะครับ การเลี้ยงแพะการอยู่การกินก็ประมาณนี้ เลี้ยงง่ายอยู่ครับ แต่สำคัญ ระวังครับ เราต้องทำการถ่ายพยาธิให้บ่อยๆ เพราะที่สำคัญการถ่ายพยาธินั้น ถ้าเราละเลยมีโอกาสเป็นโรคได้หลายโรค ย้ำนะครับ ที่สำคัญที่สุดในการเลี้ยงแพะต้องทำการถ่ายพยาธิตามโปรแกรม ตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ ดูน้องๆแพะไปเรื่อยๆนะครับ ที่ตอบคำถามว่า เลี้ยงแพะอยู่กับดิน กินกับดิน นอนกับดินได้ไหมตอบตอบได้ครับ ทำได้ครับ ก็ขออนุญาตไปทำความสะอาดก่อนนะครับ สวัสดีครับ